องค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี ร่วมกับชมรมจักรยานครูลพบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง และสโมสรลูกเสือค่ายพระนารายณ์จัดกิจกรรมจักรยานสานสัมพันธ์ ปั่นเพื่อสุขภาพครั้งที่สอง เวลา หกนาฬิกาของวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางอรพิน จิรพันธ์วานิช นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจักรยานสานสัมพันธ์ ปั่นเพื่อสุขภาพ จากค่ายลูกเสือพระนารายณ์ สู่ทุ่งทานตะวัน ปั่นสบายอารมณ์ ชมทัศนียภาพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยแบ่งเป็น สอง รายการ คือ ประเภททางเรียบ ระยะทาง สามสิบห้า กิโลเมตร และประเภททางวิบาก ระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตร ณ ค่ายลูกเสือพระนารายณ์ ตำบลโคกตูม อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ในการนี้นะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีนำโดย นางอรพิน จิรพันธ์วานิช นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี นายสมชาติประสมเพชร รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี นางสาววิภาประชีพฉาย ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่ในสังกัดร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก บรรยากาศสร้างความประทับใจกับผู้ร่วมกิจกรรมเป็นอย่างมากทีเดียวครับ